หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตบมือห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทดลองเรื่อง เนินน้ำ อ่า อุปกรณ์ของเราก็จะมีอันนี้อะไรคะ แว่นขยาย อันนี้ แก้วน้ำ พูดดังๆค่ะ อันนี้เหรียญ เหรียญสิบ อันนี้อะไรคะ ฝาขวด อันนี้ แก้ว อันนี้เขาเรียกอะไรคะ อ่า ที่ดูดน้ำ หลอดดูดน้ำ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆ อ่า คุณ อ่า เด็กๆลองตั้งสมมุติฐานซิว่า ถ้าเราดูดน้ำ แล้วมาหยดที่เหรียญ น้ำจะอยู่ไหมคะ น้ำจะอยู่บนเหรียญหรือว่าจะไหลลงข้างล่าง อ่า เดี๋ยวเรามาทดลองกัน แล้วทีนี้ ฝาแก้วคุณครูคว่ำไว้อย่างนี้ แล้วเอาน้ำ แล้วให้เด็กๆเอาหลอดดูดน้ำ มาหยดที่ฝาแก้ว เด็กๆว่าน้ำจะไหลลงทิ้งหรือว่าจะอยู่บนฝาแก้วฝาขวดคะ จะอยู่ไหมคะ อยู่ นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ แตงกวานั่งลง ทีนี้ การทดลองอีกอันหนึ่ง คุณครูจะให้เด็กๆ เอา บีบเอาน้ำ แล้วมาหยดบนก้นแก้ว เด็กๆว่าน้ำจะอยู่บนก้นแก้วได้ไหมคะ ได้ไหมคะ มันจะอยู่บนก้นแก้วหรือว่ามันจะไหลลงข้างล่าง อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆสังเกต ว่าน้ำมันอยู่แบบไหน มันอยู่ในท่าแบบไหน นั่งลงดีๆค่ะ นั่งลง มันจะอยู่ในท่าแบบไหนให้เด็กๆ เอาแว่นขยาย ส่องดู ส่องดูเหรียญ ส่องดูหลอด ส่องดูฝา ว่าน้ำเขาจะอยู่แบบไหน เพราะใช้แว่นขยายแล้วภาพจะใหญ่ แล้วส่องดูหยดน้ำที่ก้นแก้ว อ่า เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันเลยค่ะ อ่ะตบมือเลยค่ะ แล้วค่อยๆหยด ค่อยๆหยดลงค่ะ ที่เหรียญนะคะ วางเหรียญไว้ วางไว้ค่ะ อย่าจับ อ้าว บีบน้ำลงไป นี่เห็นไหม จะไปได้หยดน้ำแล้ว
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the Day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go.